Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง SNOOKZAPAJINGKO กับนุกอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และแน่นอนนะคะว่าวันนี้เรามาเจอกันแบบนี้นะคะ นุกดีใจมากๆ แล้วก็ขนาดย้ายบ้านก็ยังเก็บไอเทมเหล่านี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะมาทำ playlist นี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือ เอ็ม ซี นั่นเองค่ะ ใช้แล้วหมดนะคะ จะซ้ำไม่ซ้ำนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงได้ประโยชน์นะคะ จาก playlist นี้ไม่มากก็น้อย ในการที่จะตัดสินใจซื้อไอเทมต่างๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูดีกว่าค่ะว่าไอเทมที่หนูใช้หมดแล้วนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็น all time favorite ของหนูมากๆเลยนะคะ ใช้หมดแล้วแล้วก็การันตีว่าซ้ำแน่นอน เพราะว่าหนูนะคะ ใช้หลายปีแล้วก็ติด favorite of year ของหนูหลายปีแล้วเหมือนกันสำหรับจื้อดึงสิ่งนี้นั่นเองค่ะ อันนี้คือสเปรย์น้ำแร่ของแบรนด์ Q Place นะคะ ตัว Brightening Mineral Facial Mist นั่นเองค่ะ ซึ่งหนูชอบมากๆมากๆเลย ใครที่ติดตามหนูมานานก็จะทราบกันดีว่าหนูอะชอบสเปรย์น้ำแร่ของ Q Place มากๆเลยนะคะ หนึ่งเลยที่ชอบคือราคาน้องอะดีงามมากๆนะคะ คือราคาแบบตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะคะ แต่ละร้านแต่ละโปรโมชั่นก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เกินสองแบงค์แดงแน่นอนนะคะ สองคือถึงแม้เขาจะราคาแบบถูกแล้วก็จับต้องได้ แต่หัวสเปรย์ที่เขาทำมาทำมาได้ดีมากๆค่ะ คืออันนี้อาจจะแบบเห็นน้อยแล้วเพราะมันหมดจริงๆ คือหัวสเปรย์อะค่ะ พอฉีดออกมาแล้วอะตัวน้ำแร่ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีความรุนแรงหรือเกิดความเสียดสีกับผิวหน้ามากจนเกินไป มันยังมีความนุ่มนวล เวลาที่เราฉีดที่หน้ามันจะไม่รู้สึกแบบแรงหรือเสียดสีเกินไป ก็จะรู้สึกสบายหน้ามากๆ และที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งก่อนลงสกินแคร์นะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็น และยังสามารถเป็น setting makeup ตอนท้ายของการแต่งหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ซ้ำนะคะสำหรับ เอ็ม ซี ชิ้นแรกของเรากับสเปรย์น้ำแร่ของแบรนด์ Q Place ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่แบบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ หลายๆคนก็ใช้และดีมากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ discredit แบรนด์หรืออย่างใด แต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุกนะคะ แล้วก็ที่เอาน้องมาเพราะว่านุกรู้สึกว่าเราไปกันต่อไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้องเอามาพูดนิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะ จื้อดึง อันนี้เป็นน้ำตบของแบรนด์ เอ็ม เดีย ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์สกินแคร์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ โดยรับรองจากแพทย์ผิวหนัง แล้วก็มีหลายๆคนที่ใช้แล้วก็ชอบมากๆเลยสำหรับ เอ็ม เดีย เพราะว่าน้องอะมีความอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็มีของในไอเทมไลน์สกินแคร์เขาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นุกก็ได้เชียร์มานะ คือแบบเป็นน้ำตบที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการ ผลัดเซลล์ผิวใดๆต่างๆ แล้วก็มีความอ่อนโยนมากๆ แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมมาอยู่ใน Empty อะใช้ไปแค่ครึ่งขวด อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าซ้ำไม่ซ้ำนุกขอไม่ซ้ำตัวนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวใช้น้องแล้วไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ หรือแบบช่วงนั้นใช้น้องดันสิวเยอะมากจนแบบเออมันก็อาจจะดีแหละการดันสิวอุดตันนะแต่สำหรับนุกรู้สึกว่าเออเราไปกันต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ซ้ำดีกว่า เพราะรู้สึกว่าแบบเออให้มันออกเองธรรมชาติไม่ต้องไปดันอะไรมากมายนะคะ แต่ที่สำคัญราคานะไม่ได้ถูกนะทุกคนแบบจัดว่าอยู่ในแรงกลางๆถึงสูงเลยสำหรับเอ็มเดียแต่สำหรับใครที่ใช้แล้วชอบก็คือแบบไม่แปลกใจ เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะที่ใช้แบรนด์นี้และชอบและที่สำคัญนะทุกคน อันนี้เป็นไอเทมขายดีของแอนเดียเลย คือแบบมีหลายคนใช้และชอบเยอะมาก บางคนแทบจะไปเหมาทั้ง shelf เลยนะคะ ใครที่สนใจหรือ ใครละใช้มีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แต่สำหรับตัวหนูก็คือขอไม่ไปต่อกับน้องนะคะสำหรับน้ำตบของเอ็มเดียค่ะ ต่อไปเป็นไอเทมชิ้นที่สามที่นุกได้มาจากร้านพี่เปิ้ลปัปเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เผื่อใครอยากจะไป F ไปตามกันนะคะ เป็นหนึ่งร้านที่ขายสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางที่นุกชอบไปซื้อมากๆเลยใน Facebook เพราะว่าราคาดีมากๆนะคะ และสิ่งเนี้ยมีช่วงหนึ่งที่พี่เขาเอามาขายแต่ตอนเนี้ยไม่เห็นแล้วนะคะ แต่ว่า anyways ค่ะ ถึงพี่เขาไม่ได้เอามาก็ไม่ได้หมายว่าจะแบบเออต้องซื้อนะมันจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมส่วนตัวใช้ก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้สำหรับจื้อดึงตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Giffarine นะคะ Hya Intensive Whitening Pre Serum หรือว่าเป็นเซรั่มตัวแรกที่เขาให้ลงก่อนที่จะลงเซรั่มอื่นๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์สกินแคร์อื่นๆ เพื่อที่จะทำให้ผลิตภาพของมันดีมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้มีไฮยา ก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็มีตัว whitening เข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้นุกได้มาจากร้านพี่เปิ้ลแบบราคาดีมากๆ และอันนี้คือใช้หมดแบบหมดจริงๆอ่ะทุกคน ตัวนี้คือจะบอกว่าตอนใช้ก็รู้สึกแฮปปี้มากๆนะคะ ส่วนตัวเรื่อง whitening อ่ะอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไร แต่ที่เห็นผลชัดเลยจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื่นหรือไฮยาที่เขาใส่มา เพราะว่าตอนนั้นน่ะใช้แล้วมันจะมีช่วงที่หน้านุกลอกตัวนี้ก็คือไปช่วยได้ดีมากๆ แต่ถามว่าเฮ้ยพี่เปิ้ลไม่ได้เอามาขายแล้วเนี่ย คือแบบต้องแบบ wish list must have อะไรขนาดนั้นไหม ก็อาจจะแบบถ้าพี่เขาเอามาขายก็ซื้อ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ขายก็ไม่ได้มายเลย เพราะว่าก็มีตัวอื่นที่ใช้แล้วก็แฮปปี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ แต่ตัวเนี้ยไม่มั่นใจจริงๆว่าทางกิฟฟารีเนี่ยขายอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเออถ้ายังขายอยู่หรือใครซื้อได้ก็ลองไปดูนะคะ เป็นอีกหนึ่ง pre serum ที่ใช้แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ หรือใครใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ส่วนตัวหนูก็คือเลือกเป็น maybe นะคะ ก็คือซ้ำหรือว่าไม่ซ้ำก็ได้สำหรับ pre serum ไฮยานะคะของแบรนด์กิฟฟารีนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เคยติด Favorite of the Month ของหนูด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นหนึ่งสิ่งที่แบบซ้ำแน่นอนนะคะ แต่ว่าเออสามารถผลิตผลิตแบบยังไงเรียกไม่ถูกสับเปลี่ยนกับแบรนด์อื่นได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้ให้เลือกก็จะเลือกแน่นอนเลยสำหรับ Moisturizer Gel ของ Skintific ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น ห้า เอ็กซ์ Ceramide นะคะ Barrier Moisture Gel ค่ะ ตัวนี้คือใช้แล้วแบบชอบมากๆ ถ้าใครที่ดูคลิป Favorite หนูก็จะเห็นแล้วว่าหนูก็ชอบมาก เพราะว่าน้องอ่ะให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมาก และอีกหนึ่งปัญหานะคะของ Moisturizer ก็คือใช่ค่ะ Moisturizer ให้ความชุ่มชื้นผิวดีมากก็จริง แต่อีกหนึ่งปัญหาคือ Moisturizer บางตัวทำให้ผิวอุดตัน อันนี้ก็ต้องไปลองไปดูกัน แต่สำหรับตัวนี้คือให้ความชุ่มชื้นผิวได้แบบดีมากไม่พอ แล้วก็ยังไม่อุดตันผิวและที่สำคัญคือเวลาใช้รู้สึกสบายหน้ามาก แล้วน้องก็มาช่วยตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งลอกได้แบบ love มาก และที่สำคัญราคาดีมากทุกคน ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้จัก Skintific จากตัว Makeup Cushion นะคะ แต่จะบอกว่า line Skincare ของเขาอะดีไม่แพ้กันเลย ใครสนใจหรือว่ามองหามอยเจอไรเซอร์ที่ราคาดี แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดี หรือใครที่กำลังประสบปัญหาหน้าแห้งลอก ต้องการ moisture ที่ไปช่วยเติมน้ำให้ผิว แล้วก็บรรเทาความแสบบริเวณแผล เอ้ยไม่ใช่แผลสิ ผิว เออ ที่แห้งลอกก็ลองมองเป็นตัว Skintific ตัว Moisture Gel ได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเขาออกเป็นสูตรสีชมพูก็น่าสนใจมากๆนะคะ ถามว่าซ้ำไม่ซ้ำนะคะสำหรับ Moisture Gel ของ Skintific นุกตอบได้เลยค่ะว่าซ้ำแน่นอนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดของ Sunscreen นะคะ หรือว่าครีมกันแดดที่ใช้หมดแล้ว สอง ตัว ซึ่งแบบดีงามพระรามแปดแล้วก็ติด Favorite ของหนูทั้ง สอง ตัวเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกเป็นของถูกและดีและหาซื้อง่ายกันก่อนนะคะสำหรับจื้อดึงสิ่งนี้เลยค่ะ สิ่งนี้คือ โอ ดี บี โอ Yogurt Skin Friendly Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ หรือว่าเป็นครีมกันแดดของแบรนด์ โอ ดี บี โอ ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากกับการที่ โอ ดี บี โอ ออกไลน์สกินแคร์มา เพราะปกติอะเขาจะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางไทยที่ราคาย่อมเยาเข้าถึงผู้บริโภค ที่ส่วนใหญ่จะผลิตเป็นเมคอัพซะส่วนใหญ่ แต่อันเนี้ย โอ ดี บี โอ ผลิตเป็นตัว sunscreen ออกมา คือแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อโยเกิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีขนาดซองแบบนี้ราคา ห้าสิบเก้า บาท ถ้าใครอยากลองก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านเลย หรือว่าถ้าชอบก็ไปซื้อไซส์เต็มที่เป็นลักษณะหลอดเหมือนตัวหน้าแพ็กเกจเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนิดๆ ไม่เกินนี้หนึ่งที่นุกชอบนะคะ คือตอนแรกกังวลใจมากๆ เพราะครีมกันแดดตัวนี้มีความเป็นเนื้อครีมเลยอะครีมเจลอะที่มันไม่ใช่แบบว่าเนื้อน้ำนมหรืออะไร ซึ่งนุกจะมีความแบบกลัวไว้ก่อนกับผลิตภัณฑ์กันแดดที่เป็น texture แบบนี้กลัวว่าน่าจะเป็นคราบหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้การแต่งหน้าของเราอะมันเป็นคราบเป็นขุยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่การการแต่งหน้าของเราอะเป็นคราบเป็นขุยอะบางทีอะเราอาจจะบำรุงดีแล้ว แต่สิ่งที่ไปรบกวนอาจจะเป็นครีมกันแดด แต่สำหรับเจ้า โอ ดี บี โอ ตัวเนี้ย คือ ไม่มีปัญหานั้นเลยนะเพื่อนๆตัวเนี้ยคือกันแดดได้ดีมากแล้วค่า เอส พี เอฟ ที่เขาให้มาก็คือเหมาะกับแดดประเทศไทยบ้านเรามากๆ และที่สำคัญคือราคาดีงามมากๆ น้องๆที่มัน budget จำกัดก็สามารถที่จะซื้อมาใช้กันได้นะคะ ใครมองหาครีมกันแดดที่ถูกและดีแล้วก็ไม่ไปรบกวนเมคอัพก็ลองดูกันได้หรือว่าไปต่างจังหวัดแล้วลืมนะคะ ก็ลองไปดู โอ ดี บี โอ ถ้าถามว่าซ้ำไม่ซ้ำนะคะ อันนี้นุกซ้ำแน่นอนค่ะสำหรับกันแดดของแบรนด์ โอ ดี บี โอ นะคะ ตัวต่อไปก็เป็นครีมกันแดดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงจาก โอ ดี บี โอ แล้วก็เรียกว่าไม่ได้ถูกสำหรับนุกนะคะสำหรับจื้อดึงกันแดดตัวนี้ค่ะเป็น L'Oreal Paris ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยู วี Guard Complex with Hyaluronic แล้วก็เปปไทด์ค่ะ ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ถ้าใครเคยดูคลิป Favorite นุกอะนุกบอกว่านุกตามตามพี่ยิปซียิปโซ คือนุกชอบอย่างหนึ่งของกันแดดตัวนี้ก็คือว่าบางทีอะเราขี้เกียจที่จะลงสกินแคร์หลายตัวแล้วก็มาลงกันแดด ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจลงหลายขั้นตอนมากๆ เพราะว่าเจ้ากันแดดตัวเนี้ยเขาใส่ส่วนผสมของสกินแคร์ตัวอื่นๆอย่างที่เขาเคลมมาก็คือเป็นตัว hyaluronic acid แล้วก็เปปไทด์มาในตัว คือถ้าใครที่ไม่ชอบลงสกินแคร์หลายขั้นตอนก็คือลงกันแดดตัวนี้ตัวเดียวก็คือจบเลย และที่สำคัญเขาเป็นเนื้อน้ำนมแบบเป็นเนื้อเซรั่มอะแต่อันเนี้ยมันหมดแล้วนะทุกคนคือแบบมันเกลี่ยง่ายมากๆ คือพอทาไปที่ผิวปุ๊บ มันก็ซึมเข้าผิวเลย และที่สำคัญคือไม่ไปรบกวนเมคอัพนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องยอมจ่ายราคาน้องเขาไม่ถูกอะคือแบบอยู่ที่ สี่ร้อย ปลายๆถึง ห้า หก เจ็ดร้อย แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ร้านที่เราไปซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำหรับนุกนุกขอตอบว่าเป็น maybe นะคะ ก็คืออาจจะซ้ำหรือว่าไม่ซ้ำก็ได้ เพราะส่วนตัวนุกไม่ได้แบบว่า worry กับการลงสกินแคร์หลายขั้นตอนนะคะ คือจะ worry แค่เวลาแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้านที่ต่างจังหวัดอาจจะแบบไม่อยากลงหลายขั้นตอน แต่ว่าวันปกติอะไม่ได้มายเลยนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยราคามันก็ไม่ได้ถูกอะไรแบบเนี้ย ก็เลยอาจจะแบบถ้ามีโอกาสถามว่าซ้ำไหม ถ้าเจอโปรโมชั่นโดนๆก็อาจจะซ้ำ แต่ว่าเออถ้าเกิดแบบต้องจำเป็น must have ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะ ก็เลยตอบว่าอาจจะซ้ำนะคะสำหรับกันแดดที่มีส่วนผสมแบบครบครันมาแล้วของ L'Oreal ตัวนี้ค่ะ ก็คือไหนๆพูดถึงกันแดดหน้าแล้วก็จะมาพูดถึงกันแดดตัวไปพร้อมๆกันเลยละกันนะคะสำหรับจื้อดึงสิ่งนี้นั่นเองค่ะ อันนี้คือ Vaseline Healthy Bright Daily Sun Refreshing Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ หรือว่าเป็นเซรั่มกันแดดหรือว่าโลชั่นกันแดดสำหรับ body หรือว่าร่างกายของ Vaseline นะคะ ตัวนี้ใช้หมดแล้ว แล้วก็บอกได้เลยว่าชอบมากๆ แล้วก็ติด favorite ของหนูด้วยนะคะ แล้วถ้าถามว่าซ้ำไม่ซ้ำ มีโอกาสจะซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในครีมกันแดดที่เวลาทาที่ผิวกายแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขามีตัวที่ทำให้แบบ ยังไงบอกไม่ถูกคือแบบเวลาทาเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกเย็นนิดๆมันทำให้รู้สึกสบายผิวมากๆเลยและที่สำคัญคือเวลาทาไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเข้าสู่ผิวได้แบบง่ายมากๆแล้วก็หลอดหนึ่งอ่ะให้ปริมาณมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็ไม่เกินสองแบงค์แดงคือใช้ได้นานมากๆเลยนะกว่าจะแบบหมดแบบบี้แบนแบบนี้นะคะใครมองหาโลชั่นกันแดดตัวนะที่แบบเออมีความเย็นๆสดชื่นเวลาทาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะลองดูเป็นวัสลีนได้นะคะแล้วอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนจะกลิ่นหอมด้วยซึ่งปกติอะครีมกันแดดมันจะมีความแบบเหม็นกันแดดอะไรสักอย่างแต่ตัวเนี้ยจะมีความแบบหอมเย็นๆทาแล้วแบบสบายผิวแล้วก็ราคาดีมากใครสนใจลองไปดูกันได้แล้วก็แน่นอนค่ะว่าน้องกันผิวแบบกันแดดให้ผิวได้แบบเลิศจึ้งมากนะคะอันนี้ขอตอบว่าซ้ำนะคะสำหรับวัสลีนนะคะครีมกันแดด Refreshing ห้าสิบ พี เอ สี่บวกค่ะต่อไปนะคะเป็นงานผมที่แบบชอบมากๆช่วงไหนที่ผมเสียมากๆแบบชี้ฟูสุดๆก็จะหยิบตัวนี้มาใช้แล้วทุกครั้งที่ใช้หลังจากการสระผมนะคะคือแบบผมดูนุ่มสลวยแล้วก็จัดทรงง่ายมากๆสำหรับนี่เลยค่ะจื้อดึง อันนี้คือ Lolane Metura Hair Vitamin Booster for Dry and Damaged Hair ค่ะเป็นตัวเออเหมือน booster วิตามินของแบรนด์ Lolane ซึ่งอันเนี้ยเราได้แถมมาจากการซื้ออะไรสักอย่างนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะไปซื้อไซส์ใหญ่แน่นอนนะคะแล้วก็ซ้ำเพราะว่าตัวเนี้ยช่วยเพิ่มน้ำหนักผมได้ดีแล้วตัวเนี้ยเขาก็เคลมมาเลยนะว่าเขาอะเป็นตัวที่ช่วยเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งเสียแตกปลายซึ่งเหมาะกับสาวผมหยักศกแบบเรานะคะที่แบบผมหนาใช่ปะแต่คือเออผมหนาด้วยนั่นก็จริงแต่เวลาที่แบบมันโดนความร้อนเพราะเราไม่สามารถจะนอนได้ถ้าไม่ไดเลยทุกคนเพราะว่าผมมันแห้งยากมากๆนะคะปัญหาที่ตามมาคือผมแตกปลายและแห้งเสียแต่ตัวเนี้ยคือช่วยนะคะทำให้ผมดูนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็จัดทรงได้ง่ายอันนี้คือเป็นไซส์ทดลองของเขาเดี๋ยวจะไปซ้ำไซส์ใหญ่แน่นอนนะคะถามว่าซ้ำไม่ซ้ำอันนี้ซ้ำอ๋อและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ กลิ่นหอมมากๆนะคะใครอยากได้วิตามินผมที่แบบช่วยจัดผมหรือว่าใครที่มีปัญหาผมแห้งแตกปลายลองไปดูของ Lolane ได้อันนี้ถูกและดีนะคะและสิ่งสุดท้ายในหมวด skincare นะคะเป็นลิปมันซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าอาจจะไม่สามารถซ้ำได้แล้วแต่ว่าอาจจะมาเมามอยนะคะไหนๆเราก็ทำ เอ็ม ซี กันอยู่แล้วนะทุกคนสำหรับจื้อดึงอันนี้เป็นลิปมันนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นลิปมันตู้น้ำนะทุกคนอันนี้อาจจะแบบไม่สามารถหาซื้อได้แล้วตอนนั้นที่หนู ซื้อมาหนูจำได้ว่าหนูจะซื้อมาขายนะคะก็คืออย่างที่บอกไปว่ามีช่วงหนึ่งที่หนูอะเคยขายเครื่องสำอางด้วยแล้วก็เอาตัวนี้มาเชื่อไหมว่าทุกคนอะเอฟกันโหดมากแต่หนูก็เก็บไว้ใช้เองสองอันนะคะแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสาวๆถึงเอฟกันโหดขนาดนั้นเพราะว่า ชอบมากเลยนะอะนี่คืออันที่หนูใช้นะคะ คือจริงๆอะน้องจะมีปริมาณเยอะกว่านี้นะ แต่คือใช้จนเหลือแค่นี้คือแบบคงชอบมากจริงๆ เพราะเราก็เป็นคนที่มีลิปมันในกรุเยอะมากนะคะ หนึ่งอย่างที่ชอบเลยก็คือว่าน้องอ่ะจะมีความชุ่มชื่นดีมาก ให้ความชุ่มชื่นกับริมฝีปากดีมาก และที่สำคัญคือมันเหมาะกับการทาอยู่บ้าน เพราะว่าน้องอ่ะจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูตามค่า พี เอช แบบนี้เหมือนกับลิปและบรัชที่ฮิตมากๆในบ้านเรานะคะ แต่หนูจำได้ว่าเนี้ยหนูได้มาในราคาที่แบบหลักสิบอะทุกคนคือมันถูกมากๆ แล้วก็สีชมพูอันเนี้ยคือมีความติดทนแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก สามารถทาได้ทั้งวันที่แต่งหน้าแล้วก็ไม่แต่งหน้าเลยนะคะ ก็เลยชอบมากๆ ถ้าถามว่ามีโอกาสถ้าเจออยากจะซ้ำไหมก็อาจจะแต่ว่าคือมันอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบชอบแหละ แต่ว่าไม่สามารถซ้ำได้สำหรับลิปมันตู้น้ำอันนี้นะคะ